นมแม่นับเป็นวัคซีนหยดแรกของชีวิตที่มีคุณค่ามหาศาล สร้างภูมิต้านทานและสานสายใยรักระหว่างแม่ลูก
การเลี้ยงดูแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยนะคะ จะมีเรื่องของภูมิคุ้มกัน ซึ่งเราไม่สามารถจะหาได้จากนมผสม
ทำให้ลูกไม่ค่อยเจ็บป่วย แล้วก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ
ก็ทำให้ลูกเป็นคนที่อ่อนโยน ไม่ค่อยก้าวร้าว
ประหยัดการค่าใช้จ่ายทั่วๆไปได้ด้วย
หลายหน่วยงานได้ให้ความสำคัญกับคุณแม่ยุคใหม่ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ด้วยการรณรงค์จัดทำมุมนมแม่ขึ้นในสถานประกอบการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สามารถบีบกักตุนนมระหว่างเวลาปฏิบัติงาน และนำส่งกลับไปให้ลูกที่บ้าน ทั้งยังเป็นการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจไทยอีกด้วย
มีผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเรื่องที่ไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็คือสิ่งที่ประหยัด ในการศึกษาเราพบว่าเด็กที่ได้รับนมแม่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยน้อยกว่า เด็กที่กินนมผสมถึง 3 เท่า แล้วถ้าลูกป่วยล่ะ แม่ต้องหยุดงานอีก ที่สำคัญมากก็คือ อย่าลืมว่าบริษัทนมผสมนี่เป็นบริษัทของต่างชาติ ค่าใช้จ่ายของประเทศไทยที่จะต้องซื้อนมผสมเนี่ยมันก็จะถูกไหลเวียนออกไปอยู่เป็นของบริษัทต่างชาติ
ที่เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คืออัตราการหยุดงานลดลงมาก อีกประการหนึ่งก็คือคุณแม่มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เนื่องจากว่ามีอัตราของเสียจากการผลิตเนี่ยลดลง เพราะว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยของลูก
ทุกๆวัน อภิญญา พนักงานฝ่ายผลิตแห่งบริษัทแมรีกอท จิวเวลรี่แห่งประเทศไทยจำกัด จะปฏิบัติภารกิจประจำวันเช่นพนักงานประจำทั่วไป แต่นอกเหนือไปจากภารกิจเหล่านี้ ยังมีอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นคุณแม่ยุคใหม่ ใส่ใจการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ทุกๆ2 ชั่วโมง อภิญญาจะมายังมุมนมแม่ บีบกักเก็บน้ำนมและนำไปแช่แข็ง เพื่อส่งไปให้ลูกน้อยซึ่งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกทุกๆเดือน
พอกลับไปคลอดลูกอายุ 3 เดือนแล้วก็ต้องมาทำงานทีมของบริษัทมุมนมแม่ค่ะไปเยี่ยมที่บ้านก็เลยให้คำแนะนำปรึกษา ก็เลยลองบีบนมแล้วก็แช่ไปส่งลูกที่บ้านนะคะมาบีบนมก็จะบีบแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะพอถึงเวลาเราจะกลับบ้านอย่างเราก็ต้องเตรียมกล่องโฟมน้ำแข็งมาเพื่อแพ็คค่ะ
เมื่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นประโยชน์และมีคุณค่าเกินกว่าที่จะประมาณได้ ภาคส่วนอุตสาหกรรมจึงเริ่มมีบทบาทในการจัดสวัสดิการสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากขึ้น
ศูนย์นมแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ส่งเสริมในเรื่องของการทำให้สถานประกอบการจัดเรื่องของมุมนมแม่ให้กับคุณแม่ร่วมมือกันกับองค์กรก็คือหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกคนเนี่ยมี ในมุมมองเดียวกันคือต้องการสนับสนุนผู้หญิงทำงาน ให้สามารถเลี้ยงลูกนมแม่ได้นะคะ
การทำงานร่วมกันระหว่างศูนย์นมแม่ของบริษัทกับสสส ทางบริษัทได้เปิดให้เป็นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับมุมนมแม่ของบริษัท และเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่สนใจอยากจะจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบการ
ถ้าผู้บริหารของสถานประกอบการ ได้เห็นความสำคัญส่วนนั้นแล้วก็ ไปได้อย่างสวยงามมาก
แล้วรู้สึกประทับใจกับบริษัทนี้มากที่ได้มองเห็นคุณค่าของ นมแม่ตรงนี้
การสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นอกจากจะส่งผลดีต่อสถานประกอบการและสุขภาพจิตของคุณแม่แล้ว เหนือสิ่งอื่นใด เด็กไทยเหล่านี้จะมีสุขภาวะที่ดี พร้อมเรียนรู้และได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของประเทศต่อไปในอนาคต
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ